มื้อนี้สิพามาตักแหนแดง ไปให้ปลา ไปเลี้ยงปลานะครับ หลังจากที่ แหนแดงซุมนี้ไปเอามาจากพู้นเนาะครับ จาก พู้นละฟากเมืองทางพู้น จากแปลงผักพายใหญ่เนาะครับ ผักพายใหญ่เพิ่นเฮ็ดแปลงปลูกผักขายแล้วก็ เกิดแหนแดงบักหลายเป็นบักแหนแดงธรรมชาติเนาะครับ พอดีผมไปเห็นก็เลยไปขอเพิ่นมามาเทลงสาลองเบิ่ง ครับแต่ก่อน อยู่สานี่มีแหนเป็ดนะครับแหนเป็ด เขาเจ้าว่าเอาแหนแดงมาเทลงแล้วแหนเป็ดก็สิหายเลยนะครับ นะครับ เป็นแหนธรรมชาตินะครับ เป็นแหนแดงธรรมชาตินะครับ ดอกใหญ่คือกันครับที่ไป ขอมาจากกรมวิชาการเกษตรทางย่างตลาดครับ ครับมาเมืองนะครับ นี่ครับเป็นแหนแดงนะครับแหนแดงไม่ใช่แหนเป็ดนะครับ นี่แหนเป็ดที่ผสมมามันจะใบเรียบๆใบเรียบๆนี่นะครับแหนเป็ด แต่แหนแดงเนี่ย มันจะเป็นยักษ์ๆนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นแหนแดงธรรมชาติเนาะครับ ไปขอมา <laughs> เพิ่นว่าตักเอาเลยฉันบ่เอิดว่าซั่นเต็มที่ สามสี่ไร่เต็มหมดเลยนะครับ ก็เลยเอามาปล่อยลงสาบัวนำ เอามาปล่อยที่สาบัวด้วยกำลังแพร่นะครับกำลังแพร่ พาไปเมืองอีกมุมหนึ่งนะครับ กำลังจะแพร่ กำลังสิแพร่นะครับกำลังสิกิน นะครับ เป็นแหนแดงหมดนะครับแถวนี้ แต่ว่าแหน แหนเป็ดก็ยังยังอยู่ครับ แต่ว่าก็เริ่มสิน้อยลงแล้ว แหนแดงกำลังสิกลืนแหนเป็ด <laughs> ครับ สำหรับสานี่แหนแดงกลืนแหนเป็ดไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก็ก็ยังอยู่พอพอพอเห็นอยู่นิดหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นแหนแดงหมดแล้วครับ ตะกี้เป็นแหนเป็ด แหนเป็ดเต็มนี่แหละครับ ก็เที่ยวมาตักหม้องเนี่ยไปให้ปลากิน มาตานี่พอได้แหนแดงมามาลง ปรากฏว่าแหนแดง กลืนกินแหนเป็ดหมด เลยครับ ครับมันจะมีอยู่สองสาเนาะครับ ติดกัน <laughs> สานี่ก็เลย ก็ฮือขึ้นแล้วนะครับ วางน้ำบกเกือบหมดว่าหั่นเลยฮือขึ้น พอฮือขึ้นแล้วก็เลยเอาแหนแดงมาลงครับ แล้วเอาบัว มาลงน้ำลองเมืองว่ามันจะติดบ่ นี่จะเป็นแหนแดงเหมือนนะครับ สีเขียวงามนะครับ สีเขียวสดใสเลย ดอกใหญ่เป็นตะเลียงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแหนแดงธรรมชาตินะครับบ่เป็นแหนแดงที่เพิ่นพัฒนาพันธุ์นะครับ ก็ขอสังเกตหนึ่งนะครับ แหนทั้งสองสายพันธุ์นี่คือแหนแดงกับแหนเป็ดนะครับ เราเอามาปล่อยนี่ มันก็พร้อมที่เปลี่ยนสายพันธุ์ จากแหนเป็ดเป็นแหนแดง หรือแหนแดงเป็นแหนเป็ดได้ทุกเวลาเนาะครับ ว่าถามผู้รู้เขาเจ้าว่าถ้ามันอิหยังในพันธุ์ใดหลายกว่าสายพันธุ์ใดหลายกว่า พันธุ์นั้นก็สิยึดครองเนาะครับ ยึดครองพื้นที่ ครับหลังจากตักเรียบร้อยนะครับ ตักใส่รถแล้วบัดตานี้สิพาไป เอาไปให้ปลานะครับ ปลาก็อยู่พู้นล่ะครับอยู่สาเทิงพู้น <laughs> ไปเบิ่งว่าปลามันสิมักกินบ่แหนแดง ว่าปลาจะมักกินขนาดใดเนาะครับ ไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับก็มาถึงสาเลี้ยงปลาแล้วเนาะครับ มาเอามาเอาแหนแดง ลงให้ปลากินนำกันนะพี่น้องนะสังเกตเบิ่งว่ามันจะมักบ่ ปลาที่มันกินบ่ นี่ครับ รอดูนะครับ รอดู ครับ หลังจากรอดูหรือว่าถาเมือง ข้าวหนึ่งนะครับปลาก็เริ่มไม่กินแล้วนะครับ ส่วนนี้ที่เป็นปลา กินพืชนะครับปลาตะเพียน แล้วก็ปลา ปลานิล นะครับ นี่นะครับพี่น้อง